กินเป็นตาแซ่บแท้
ได้เจ็บครับ
น้ำซุปใกล้หมดแล้ว สวัสดีครับ
โดนพี่ฟ้าแกล้งเหรอโย
สวัสดีครับ วันนี้
ฟ้าอย่า
เอาก็แขนผมยาว
สวัสดี
ครับ วันนี้เราจะมากินไก่ต้มน้ำปลากันนะครับ จากร้านโคตรแซ่บครับ
อาบน้ำด้วย
ไปกินกันเลย
ไปกินเลย
อ่ะฟ้า ทำยังไง
ขอบคุณครับ
ยูยูยูนี่นี่นี่
ไก่แซ่บๆเลย และหนังก็เป็นตุ่มด้วย
โอ้ ยู อ่ะ
ไหนลองชิมกับ
ถือกินสิขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
อ่ะพี่ยากัดกัด
จิ้มจุ่มจ้ำ
กัดเลย
อร่อยมากครับ น้ำปลาจริงครับ
เอา น้ำมาได้อยู่ อ่ะ
น้ำปลา
แม่อ่ะ
กินข้าวด้วย
อ่ะจ้ำจ้
น้ำปลาอย่างนอกคือหวานแท้
เขาอยากจ้ำอ่ะยื้อจ้ำเองนะ
ถึงไหม
เอาวางไว้ก่อน
โอ้โห
จริงไหมอ่ะขยับไป
ชีฟ้าอยู่มันยาชีโชชอ
เพลงอะไรอ่ะ นี่พี่จ๋ากินอันนี้นะ
กินเป็นตาแซ่บแท้ไหนลองดูสิ ว้าว อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยเนาะ นี่ข้าวเหรอ
จิ้มด้วย
เนื้อจิ้มเองเหรอ
ฟ้าอยู่พันยา
ใช่ครับ
ฟ้าจีเจ
เอา
อา
ถึงไหม ดูมายุดูพี่อยากกินไก่
โอ้ยดับ
อร่อยอะครับ
อร่อยครับขนาดพี่ใจยังจิ้มกับไก่เลย
จิ้มคำใหญ่มาก
จิ้มจิ้ม
ไม่ต้องสืบว่าคำใหญ่ได้ไผ่ ไม่ต้องสืบด้วยจ้ะ
โปจืดครับนำหน้ามันนี่ครับ หวานอีหลีครับ อร่อย 100% ครับ
แซ่บบอ
แซ่บครับ
ครับ
จะลืมมากินน้ำกันเด้อครับ
ครับ
ไหนรสชาติไก่เป็นยังไงลูก
รสชาติไก่ก็เหมือนไก่ทั่วไปนั่นแหละแต่ถ้าจิ้มกับวันนี้ก็จะหวานอร่อยมากเหมือนน้ำปลา
น้ำหวานอร่อยเหมือนน้ำปลา
หวานนัวเหรอ
นัวนัวครับ
ไปพ่อ กินน้ำ
ขอพี่ดีๆลูก
อยากกินน้ำ
ขอบคุณครับพี่ฟ้า
ขอบคุณครับพี่
โอเค
แต่ละมือแต่ละดี
พี่น้องเอ้ยตัวสีได้แต่ละคลิป
ทำไมอ่ะ อร่อยมากเลย
ใครชอบกินไก่ต้มน้ำปลา
น้ำมือขึ้น
แซ่บอีหลีแต่พี่น้อง ต้องซื้อมาติดไว้แช่ตู้เย็นไว้แบบฟรีซไว้อะนะย่ามสิกินก็เอาออกมาเวฟจ้ะ อันนี้จากร้านโคตรแซ่บด้วยค่ะพี่น้องค่ะ โดยเฉพาะน้ำต้มน้ำปลาเพื่อนน้ำนัวนะคุณนะ ไอ้ฝา จำไว้ค่ะมันแซ่บมากเลยเหรอลูก
แซ่บมากครับ
คุณมาครับ
พ่อแม่สั่งมาบ่อยไหมลูก
บ่อยอยู่ครับได้กิน2 ครั้งครับ
บ่อยอยู่ครับ
สองครั้งบ่อยมันหลายครั้งแล้วเราซื้อมาเนี่ย
1 ครั้งอันนี้ก็2 ครั้ง
หมายถึงถ่ายคลิปไง
อ๋อสายฟ้าได้ถ่ายคลิปเออใช่ใช่ สายฟ้าถ่ายคลิป2 ครั้ง
จำ
เขาเงียบเมื่อไหร่
ยิ้มก็ยิ้มโคตรจะละมือจะละเดียวนี่ล่ะ
แต่ละมือแต่ละดี
ไปจิ้มขนาดนั้น เขาเฮียมันล่ะ
พี่จ๋ากินไข่ ไข่เหลือง
จะเสียบเสีย
เอาติด
หนูมากินไก่ต้มน้ำปลาหรือหนูมากินน้ำต้มน้ำปลา เบิร์ดกินจำแต่น้ำ
เยอะอร่อยไหมครับ
น้ำก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
มึงกินผักได้ไหม
เด็กหน่อยพี่น้องยังกินของบ่เป็นเนาะ ยูอร่อยไหมครับ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บครับ
แซ่บอีหลีครับอาย
เจดีอ้าย
ไม่กิน
อร่อยครับ
ดูพี่ แต่ก็กินกันเด้อเด้อกินให้อิ่ม พ่อขึ้นน้ำลายอยู่อยู่กับแม่
กินผักด้วย แล้วก็กินข้าวด้วยเหรออายุเก่งจัง
จับมือ
แขนสั่นก็ยังอยู่ถึงอยู่เนาะ
หาหรือจะกินค่ะ
บ้าพี่สายฟ้ากินข้าวคำบักใหญ่ แบบแซ่บเลยเหรอลูก
ค่อยๆกินเพราะว่าน้ำมันจะหมด
บอกน้องวิทย์หน่อย ขอน้ำเยอะ
น้ำไหมครับอย่าลืมให้น้ำเยอะๆด้วยนะครับคราวหน้า น้ำเยอะๆให้เต็มเท่านี้เลย จะได้กินหมดครับ
อร่อยต้องยกนิ้วเลยเหรอยุ
อร่อยยกนิ้ว
เริ่มจะอิ่มแล้วกินข้าวเยอะ
ๆไก่ล่ะ
มีไก่บ้าง
แบบนี้ดีได้พี่น้อง ลูกจำแต่น้ำพ่อก็แม่ได้กินเนื้อแล้ว
ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวคุณย่าคุณยายอีก ยังไม่ผ่านคุณย่าคุณยายกินก่อนต้อง พ่อแม่ค่อยได้กิน ไม่ต้องห่วงคุณย่าคุณยายลูก กินเลยนะลูกนะไม่ต้องห่วงคุณย่าคุณยาย
อิ่มแล้ว โอ้
บ่อิ่มเด้งได้ ปั่นเขาไม่ได้ข้ามีไง วายุอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อย
วายุชอบจำถึงไหม ถึงครับเหรอ
ครับ
อ่ะเอาเข้าไป
จิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้ม
น้ำไม่พอเดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนนะครับ
ข้าวหมดแล้วเอ้า
ข้าวหมดแล้วเอ้า แต่ละมือแต่ละเดย์
ห่างนิดเดียวเอง
วายุพี่ฟ้ากิน น้ำจำหมดแล้ว
ได้ไหมเหรอ
จำหมดเลย
ได้ไหมเหรอ โอ้ยโอ้ย
ไม่ถึงเหรอ
เกลียดแบบปัด
พี่ฟ้าจะกินน้ำหมด
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับเป็นที่อร่อยมาก
อร่อยครับ
อย่าลืมมากินน้ำกันเด้อครับ
มันครับ
แซ่บๆบ่ครับ
ได้เจ็บครับ
น้ำซุปใกล้หมดแล้ว ช่วยพี่จิ้มหน่อย
อื้อหือ
น้ำจิ้มใกล้หมดแล้ว
ป๊าด
น้ำเบิด
จำจนเบิดอีหลีบ่ลูก
เลี้ยงง่ายแท้
ถ้าผมกินไม่สุภาพหรือน้องหรือพี่จาก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าสำหรับที่ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมมากดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย